เขมรคลั่งเมื่อเห็นสิ่งนี้ในประเทศไทย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณป้าอีกแล้วค่ะ จะมาอัปเดตนะคะ ความรู้สึกของเพื่อนบ้าน เมื่อเห็นสมบัติในประเทศไทยนะคะอืม สืบเนื่องมาจากนะมีเพจเพจหนึ่งนะ เขาลงภาพพิพิธภัณฑ์นะ คือเขาเขียนว่าพร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าชมแบบ Visible Storage แล้วนะคลังกลางพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เก็บโบราณวัตถุชิ้นสำคัญระดับชาติมากกว่า หนึ่งแสนรายการนะคะ เท่านั้นแหละภาพก็ถูกแชร์ออกไปนะ มีของมากมายในพิพิธภัณฑ์กลางนี่นะคะ อยู่ที่ อ่าตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงนะ จังหวัดปทุมธานีนะ อันเนี้ยเขาดำเนินการสร้างมาตั้งแต่สมัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ เสร็จสมบูรณ์พร้อมให้ชมแล้วนะ เริ่มให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีผู้คนนะคะ พากันแชร์โพสต์นี้ออกไปนะ แล้วก็แชร์รูปภาพศิลปะว่าต่างๆที่อยู่ในนี้ออกไปเท่านั้นนะคะเขมรเห็นเข้าโอ้โห คลั่งหนักมากนะคะ เอาไปแชร์ เอาภาพไปแชร์อืมแล้วก็บอกว่าสมบัติรูปปั้นส่วนใหญ่ที่อยู่ใน พิพิธภัณฑ์อย่างนี้อ่ากลางที่ของห้านี่นะคะอืม รูปปั้นส่วนใหญ่เป็นของเขมรอยู่ในคลังพิพิธภัณฑ์ไทยอืม เท่านั้นแหละคนเขมรก็เฮโลกันเข้ามาคร่ำครวญหวนให้จะทวงคืนละค่ะ เราจะไปดูนะ ว่าคร่ำครวญว่าอย่างไรนะมาที่คอมเมนต์แรกเลยนะคนเขมรนะคะเขาบอกว่าอันเนี้ยนะรุ่นเสียมรุ่นโจรศัตรูประวัติศาสตร์ประมาณว่าเราเนี่ยเป็นคนขโมยของเข้ามาอืม คนบอกว่าโอ้ยเนี่ยตอนเป็นเด็กที่ชายแดนขายกันเยอะเออเขมรมันบอกว่าสมบัติที่เรามีอยู่ในคลังกลางนี่นะคะอ่ะ คนไทยไปขโมยซื้อมาจาก แถวชายแดนตอนมีสมัยสงครามดูความคิดของมันนะคะ อันนี้คนนี้อ่าคนนี้มาบอกว่าขแมอาจบัตรไทยทิฟอ่าคนนี้บอกว่าไม่น่าจะส่งงานของบรรพบุรุษไปที่ต่างประเทศอืมคนนี้บอกว่าพระประติมากรรมสไตล์เขมรแบบนี้อยากจะบอกว่าแต่ละจังหวัดช่วยสร้างอะไรคิดวัฒนธรรมดูตอนนี้อ่า คนที่บอกว่ามันยอมรับการซื้อในช่วงสงครามปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะคนนี้บอกว่าน่าเสียใจมากเออประมาณว่าเสียดายสมบัติชาติของเขาเนี่ยมาตกอยู่ในมือของเสียมเสียแล้วเออคนนี้ก็เลยมาตอบคอมเมนต์คนนี้นะเป็นคนไทยเข้ามาตอบว่า จะเสียใจทำไมของพวกนี้เป็นของประเทศไทยขุดเจอในประเทศไทยหัดศึกษาข้อมูลบ้างไม่ใช่ใครบอกอะไรก็เชื่อใช่ สมบัติในพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมีอายุเป็นหลายร้อยปีไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาซื้อขายกันมาแล้วเขาขุดเจอกันมานานนะมันอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะเขาขุดมาเจอจากระโวจากอู่ทองจากสีเทพอ่าจากบ้านเชียงอะไรเนี่ยอืม คนนี้บอกว่าขุดเจอในไทยเจ้าของเขมรได้อย่างไรเพอเจอร์อันนี้เป็นคอมเมนต์คนคนไทยนะคะและอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าก่อนจะพูดอะไรศึกษาที่มาที่ไปก่อนนะไม่ใช่อยากอะไรชอบใจสิ่งไหนก็บอกว่าสิ่งนั้นเป็นของตัวเองชาวโลกเขารู้ทุกอย่างอย่าทำตัวเป็นตัวตลกของชาวโลกเลยนะเหม็นอืมคนนี้บอกว่าตลกเขาขุดพบในไทยจะมาบอกของเขมรงงนะอืมคนนี้บอกว่าวัตถุโบราณแต่ละชิ้นมีที่มาแล้วเจอในแผ่นดินไทยจะเป็นของเขมรได้อย่างไรอธิบายมาสิอืมคนนี้พูดน่าฟังมากเห็นอะไรในโลกนี่ก็บอกเป็นของตัวเองซะหมดมาทำไว้ตอนไหนเก่งจริงก็เข้ามาเอาสิกราบหรือเปล่าใช่นะเห็นอะไรที่เป็นสวยงามเนี่ยของไทยเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชฎาหัวโขนนะ พักเกี้ยวผ้าวอสบายเออรัดเกล้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะ ปุ๊บขแมอาจทันทีเลยนะอยากได้ไงอยากได้ก็หน้ามึนหน้าด้านเข้ามาปุ๊บขแมอาจเขมรอาจอืมขอมก็คือเขมรอ่าวันก่อนเนี่ยขอมจะเป็นขอมใช่ได้ขอมนี่คือเขมรวันนี้สีเทพโด่งดังนะสีเทพจะเข้าสู่อ่ามรดกโลกในยูเนสโกจะรับรองแล้วปุ๊บ สีเทพเป็นมอญธราวดีอืมปุ๊บ เปลี่ยนอีกแล้วจ้าวันเนี้ยไม่เป็นละขอมนะจะเป็นมอญตกลงจะเป็นอะไรกันแน่นะจะเป็นเขมรจะเป็นขอมหรือว่าจะเป็นมอญเอาให้แน่เมื่อก่อนนะเหยียดหยามไทยโอ้ยทราวดีไม่มีจริงไม่มีจริงคนไทยมันหลอนตัวมันเองทราวดีก็คือคนไทยมันสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะให้เหนือกว่าเขมรแค่นั้นเองจะเหนือกว่าขอมค่ะทราวดีไม่มีอยู่จริงอ่ะพอวันเนี้ยอืมเขารับการพิสูจน์ออกมาแล้ว สีเทพหรือว่าธราวดีเนี่ยเป็นชุมชนมอญเป็นอาณาจักรมอญมีมาตั้งแต่สมัย พันเจ็ดร้อย ปี นานเนกาเลก่อนที่ นครวัดจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะสีเทพนี่เป็นย่าทวดเลยมั้งนครวัดนี่คือเป็นโหลนเหลนแล้วอะไรอย่างนี้นะเออรีบเลยรีบมาเคลมเมื่อก่อนนะเหยียดหยามไทยเออ ไปทำแบบเอามาอิฐแล้วก็บอกว่า where is my culture เอารูปอิฐมาถามเนี่ยวันเนี้ยสีเทพทั้งเมืองน่ะเขาสร้างด้วยอิฐนะจ๊ะรู้ไหมจ๊ะเขาไม่ได้สร้างด้วยหินแบบที่นครวัดที่มึงภาคภูมิใจนักหนานะคะนั่นเห็นไหมวันนี้จะมาเคลมอิฐแล้วจ้ะไร้ยางสุดๆนะคะอืมคนนี้ก็เลยบอกว่ารู้ได้ไงคือของเขมรอย่ามโนเยอะอายประเทศอื่นเขามั่งละอายมั่งเถอะอืมคนนี้บอกว่าของพวกมึงอ่ะอยู่กับฝรั่งเศสนู่นค่ะเขมรรักษาของตัวเองไว้ไม่ได้พอเห็นอะไรเข้าหน่อยอยากได้ขึ้นมาเชียวรู้ไม่จริงและยังมาโชว์โง่อีกอืมใช่ค่ะคนนี้บอกว่านายจ้าเอกสารที่บอกว่าเป็นของเขมรอ่าไหนไอ้พวกจระเข้เอามาดูหน่อยสิอ่านี่นะคะก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้รับฟังรับชมกันว่าเขมรนี่นะคะเผลอไม่ได้เห็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของประเทศไทยนะเนี่ยรูปปั้นแบบนี้นะ เป็นของเขมรทันทีเลยจ้ะอืมเนี่ยสไตล์แบบเนี้ยแบบที่ให้คุณผู้ชมดูนี่นะคะมีมากมีนับเป็นแสนแสนชิ้นนะเออ ก็อยากได้ก็มาเอานะคนไทยก็ท้าทายแหละค่ะนะบอกว่าเป็นของเขมรก็เลยอยากได้ก็มาเอาประเทศนี้คือไม่ได้เคารพกติกาสากลนะไม่ได้เคยฟังเสียงอะไรนะ อย่างยันเนี่ย คนไทยบอกว่าเป็นภาษาสันสกฤตเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาบาลีบาลีมาจากไหนบาลี ปาลวะเนี่ยมาจากอินเดียนะอืมคนไทยจะยอมรับเลยถ้าอินเดียบอกว่าเนี่ยคือภาษา อ่าฮินดีอินเดียโบราณปัลลวะโบราณอ่ะยอมรับเข้าใจได้เพราะมันเป็นรากมาอย่างนั้นจริงๆนะบาลีสันสกฤตเนี่ยเออแต่ ทางบ้านเราไม่อย่างนั้นละค่ะพอเห็นยันสักยันสวยๆหน่อยยันอักษรเขมรอักษรเขมรทันทีเลยนะคะแต่ว่าทำไม่เป็นหรอกค่ะอักษรเขมรเนี่ย คือก็เข้ามาลักลอบเข้ามาคัดลอกนะคะไม่ว่าไทยจะทำอะไรขึ้นมาขึ้นมาก็แล้วแต่นะอย่างเนี่ยมีศิลปินท่านหนึ่งนะท่านทำอ่า อ่าหัวโขนทศกัณฐ์ยักษ์โอ้ยไว้สวยใช่นะเขาแชร์มาในกลุ่ม World Amazing เนี่ยโดยคุณแอนนาเลิศเลยเนี่ยคุณป้าก็ยังไม่ได้ไปว่าจะทำอยู่คลิปนี้นะคะมันก็สุดหน้าด้านเข้ามาเคลมเอาทันทีเลยว่าศิลปะเขมรนะเขมรอาจทันทีเลยแต่พอท้าให้ทำนะคะเนี่ยแหละค่ะ ดูพระใหญ่เนี่ยเป็นเป็นตัวอย่างละกันนี่แหละ Khmer art ของแท้เรียน culture เรียน Khmer culture เนี่ยเป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้นะเออพอเห็นคนไทยทำอะไรสวยๆปุ๊บเนี่ยเคลมทันทีนะน่าเบื่อไหมคุณผู้ชมอยู่กับคนแบบนี้นะมีเพื่อนข้างบ้านเป็นแบบนี้นะคุณป้าแล้วก็โอ้โห หัวจะปวดรายวันนะคะอืมปวดหัวมากเลยนะต้องยืมคำอ่าคุณป้ารัตนามาไว้เลยชอบเคมนับขอให้พระลงโทษมันอย่างหนักนะอีพวกแคมเนี่ยนะคะอีแคมกีประเทศแคมกีนะคุณผู้ชม คิดเห็นเป็นอย่างไรนะอย่าลืมนะจ๊ะประเทศไทยเรามีสมบัติมากมายนะรอวันจะโผล่พ้นขึ้นมาให้เป็นมิ่งขวัญเป็นทรัพย์สมบัติประจำชาติไทยเรานะ เหมือนที่คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขาบอกว่าทรัพย์ในดินของประเทศไทยเนี่ยจะโผล่มาในยุคนี้นะมันมาจริงๆนะแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ว่ามันสร้างมูลค่าได้นะคะเห็นไหม เพื่อนบ้านเราถึงก็สั่นคุ้มครั่งอยู่ไม่ได้ต้องรีบเคมเคมรัวๆนะตั้งแต่สีเทพ มีข่าวว่าสีเทพจะเข้ามรดกโลกเนี่ยเพื่อนบ้านนอนไม่ติดกันทั้งประเทศแหละค่ะคลุ้มคลั่งหนักมากแล้วตอนนี้นะสงกรานต์เอ่ยต้มยำกุ้งเอ่ยจ่อเข้าคิวขึ้นเป็นมรดกโลกกันแบบว่ามาเป็นหางว่าวเลยจ้ะยังไม่รวมผ้าขาวม้าอีกนะจ๊ะนี่คือคุณงามความดีของบรรพบุรุษไทยเราสร้างไว้ให้ลูกหลานนะคะช่วยกันนะคะที่คุณป้านั่งพูดเหยงๆทุกวันเนี่ยเพื่อจะปกป้องมรดกประเทศไทยไว้ให้ลูกหลานเรานะคะตามตอนนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะข้อมูลเท็จจากอีแคมกีเนี่ยเต็มว่อนเน็ตแล้วค่ะนะช่วยกัน เบ้นแชร์คลิปนี้ออกไปแล้วก็ แท็กแฮชแท็กคำว่าสมบัติไทยมรดกไทยประเทศไทยไว้นะคะมันจะได้เป็นหลักฐานยืนยันกันในภายภาคหน้าว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของวัฒนธรรมสิ่งนี้กันนะเหมือนที่บรรพบุรุษเราใส่ชุดไทยในหลวงพระราชินีในรัชกาลที่เก้าท่านใส่ชุดไทยไว้เราก็ยังมีหลักฐานเอาไปยืนยันกับอีพวกแคมกีได้นะคะว่าเนี่ย พระราชินีของไทยเนี่ยสมัยก่อนสาวๆเนี่ยใส่ชุดไทยสบายสวยงามแต่พระราชินีของประเทศแคมกีเนี่ยไม่มีหรอกไม่ได้ใส่หรอกนะคะนี่แหละมันก็คือเป็นหลักฐานที่ยืนยันได้เพราะวันนี้เรามีหน้าที่ต้อง รักษาสืบสานต่อยอดแล้วก็ปกป้องวัฒนธรรมไทยเราไว้นะคะเพื่อลูกหลานของเราแล้วก็ใครเห็นดีเห็นงามช่วยแชร์แล้วก็ แฮชแท็กนะคะ คุณป้าขาเลาะปกป้องวัฒนธรรมไทยนะคะขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ